ห้องเช่าหมายเลข7 อาคารไม้สามชั้นริมคลองเก่า ห้องหมายเลข7ถูกพันธนาการด้วยเชือกแดงขึงแน่นเต็มบานประตู สภาพอาคารเต็มไปด้วยรอยเปื้อนและคราบเลือดเก่า เสียงกระพรวนดังแผ่วเบาเป็นจังหวะทุกค่ำคืนแม้ไม่มีลมพัด หญิงสาวผู้มาเช่าพบว่ารอยเท้าเล็กๆเปื้อนโคลนวนเวียนอยู่หน้าห้องหมายเลข7ทุกวัน แต่คืนหนึ่งขณะกำลังหลับ เสียงขูดของเล็บกับพื้นไม้ดังอยู่ใต้เตียง เธอชะงักเมื่อเห็นปลายผมยาวเปียกชุ่มไหลออกมาอย่างช้าๆ พร้อมเสียงกระพรวนสั่นแผ่วเบา เด็กหญิงใต้เตียงเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นใบหน้าซีดขาว ดวงตากลวงโบ เลือดไหลอาบแก้ม เธอค่อยๆคลานขึ้นเตียง มือเปื้อนเลือดลากเอาเชือกสีแดงที่พันรอบตัว ก่อนจะกระชากหญิงสาวลงจากเตียง ลากร่างออกไปทางหน้าต่างชั้น3พร้อมกับเสียงกระพรวนดังลั่น รุ่งเช้าห้องว่างเปล่า แต่มีเชือกแดงพันอยู่ที่เสาเตียงเหมือนรัดใครบางคนไว้ตลอดทั้งคืน เงาในห้องเก็บของ ผู้เช่าคนใหม่ได้กลิ่นเหม็นเน่าจากห้องเก็บของใต้บันได เชือกแดงเก่าๆมัดรอบเสาไม้ เสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะในลำคอของเด็กดังรอดออกมาแม้ประตูจะถูกปิดแน่น กลางดึกเขาตื่นขึ้นด้วยเสียงกระพรวนสั่นๆ และเสียงเล็บขูดผนัง เงาเด็กหญิงปรากฏขึ้นบนฝ้าเพดาน เธอคลานกลับหัวตามเชือกแดงที่เลื้อยไปทั่วห้อง ก่อนจะตกลงมากระแทกกลางอก ลากร่างเขาหายเข้าไปในห้องเก็บของที่เปิดออกเอง ภายในห้องเก็บของกลายเป็นหลุมลึกที่มีเชือกแดงห้อยระย้าและเสียงกระพรวนที่ไม่มีที่มา เชือกแดงใต้บันได เชือกแดงปรากฏอยู่ทั่วห้องในยามค่ำคืน รอยเลือดเป็นทางยาวใต้บันได หุ่นฟางผูกเชือกแดงโผล่มา ยืนอยู่ข้างเตียง ชายหนุ่มขยับตัว หุ่นฟางขยับตาม ทันใดนั้น เด็กหญิงในชุดขาดรุ่งริ่งพุ่งออกมาจากใต้บันได ร่างบิดงอผิดรูป ดวงตากลวงโบ มือเต็มไปด้วยเล็บยาวแหลมคม เธอคลานตามผนังเข้ามา ก่อนจะกระโจนเข้ากระชากลากเขาเข้าไปใต้บันได บานประตูปิดตาย ชายสูงวัยผู้ดูแลอาคารเปิดประตูห้องหมายเลข7กลิ่นเหม็นคาวโชยออกมา หุ่นฟางนับสิบตัวยืนล้อมรอบกลางห้อง พื้นเต็มไปด้วยรอยเลือดสดและเศษเส้นผม เสียงกระพรวนแผ่วๆดังรอบตัว หุ่นฟางเริ่มหันหัวมาทีละตัว จ้องตรงเข้ามา เงาเด็กหญิงเดินวนในห้อง มือขวาถือกระพรวน มือซ้ายลากเชือกสีแดงไปตามพื้นอย่างเชื่องช้า ก่อนจะโผล่มาอยู่ด้านหลังของเขาทันที ร่างของชายชราถูกเชือกแดงรัดแน่น และลากหายลงไปใต้พื้นไม้พร้อมเสียงหัวเราะแหลมสูง คืนร้อยเชือก ยามค่ำคืนเชือกแดงขึงรัดทั่วตึกทุกชั้น ทุกห้อง ผู้เช่าในตึกพบว่าประตูทุกบานถูกมัดไว้ด้วยเชือกแดงแน่นหนา หุ่นฟางเริ่มเดินวนรอบห้อง เสียงลากเท้าและเสียงกระพรวนประสานกันอย่างน่าขนลุก เด็กหญิงลากศพของผู้ตายรายก่อนที่พันด้วยเชือกแดงเต็มตัว ปล่อยให้ร่างกลิ้งตกลงบันไดเสียงดังลั่น ก่อนจะหันมาจ้องผู้เช่าที่เหลือทุกคนผ่านทางหน้าต่างห้องในความมืดสนิท ลานใต้ถุนกลายเป็นพิธีกรรมเลือด เสียงกระพวนและเสียงขูดไม้ดังไม่ขาด หุ่นฟางถูกตรึงในวงเวทด้วยหมุดไม้ผูกเชือกแดง เงาเด็กหญิงค่อยๆ คลานวนรอบวงอย่างเชื่องช้า ก่อนจะพุ่งทะลุกำแพงเข้าสู่ห้องผู้เช่าที่ยังเหลือ ร่างของเธอกระโจนเข้ากดร่างแนบกับพื้น พร้อมกรีดเสียงร้องในลำคอที่แหลมสูงผิดมนุษย์ ห้องหมายเลข7เปิดออกกว้าง เผยให้เห็นศพของผู้เช่าที่หายไปกลายเป็นหุ่นฟางเต็มห้อง เด็กหญิงยืนอยู่กลางห้องหัวเอียง ดวงตากลวงโบ เปล่งเสียงหัวเราะเบาๆ ขณะเชือกแดงค่อยๆเลื้อยเข้ามารัดข้อเท้าของผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย ดึงร่างเข้าไปในวงพิธีต่อหน้าหุ่นฟางที่ขยับตัวตามเป็นจังหวะ ตอนนี้ตึกทั้งหลังเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง เสียงกระพวน และเสียงลากเชือก รอยเลือดเปรอะเปื้อนตามพื้นและผนัง หุ่นฟางเคลื่อนไหวรอบวนอาคาร เงาเด็กหญิงปรากฏอยู่บนเพดานกลางโถงใหญ่ แขวนคอตัวเองไว้ด้วยเชือกแดง ดวงตาว่างเปล่า รอยยิ้มบิดเบี้ยว เสียงกระพวนกรีดลึกเข้าไปในโสตประสาท ตึกกลับเข้าสู่ความเงียบงัน เหลือเพียงไว้เสียงกระพวนเบาๆในสายลม